หัตถการใส่ collar ในแมว สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ collar สำหรับแมว สายรัด collar หุ่นฝึกทักษะในแมวแบบเต็มตัวนะครับเริ่มจากให้พยาบาลจัดท่าแมวให้เหมาะสมต่อการใส่ collar แพทย์เลือก collar ในขนาดที่เหมาะสมสำหรับแมวนะครับโดยพิจารณาจาก ความรัศมีความกว้างของ collar เทียบกับ รูปหน้านะความยาวของรูปหน้านะครับให้พอดี นะครับ ให้พอดี จากนั้นสวม collar ที่แมวนะครับ ขอบเขต ในการร้อย พิจารณาจาก ความกระชับของ collar นะครับเมื่อเทียบกับคอแมวไม่รัดแน่นจนเกินไปนะครับ ในที่นี้จะใช้ประมาณ สเกล ที่2นะครับ จากนั้นแล้วร้อย collar ครับเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เหมาะสมจากนั้น ร้อย ห่วงที่ collar นะครับด้วยเชือก ผูกเชือกนะครับ ให้พอดีกับ ความตึง นะครับให้พอดีกับคอของแมวไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ตรวจสอบความแน่นนะครับของปมแล้วก็ความตึงของเชือกนะครับ โดยใช้นิ้วสอดลงไป1นิ้วนะครับ กำลังพอดีครับ เรียบร้อยครับ